พามาดูเซียนท้อยักษ์นะครับ สองต้นนี้ วันก่อนเราเคยถ่ายคลิปลงไปแล้วนะครับว่ามันติดลูกแล้ว วันกุมภานะครับเรามา อัปเดตว่าผลมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ขนาดผล สีผล หรือมันจะยังติด หรือร่วงไปแล้วนะครับอันนี้คือเซียนท้อยักษ์สองต้นนะครับ เกิดจากการเสียบยอดนะครับ และต้นแค่นี้มันก็ ติดลูกแล้วนะครับ ยังไม่ถึงสองปีนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ สามลูก สี่ลูก แล้วก็นี่ห้าลูกนะครับ แล้วก็ ดอกมันก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็มันก็จะติดเม็ดอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่ นี่ อ๋อฝั่งนี้อีกลูกหนึ่ง อันนี้ก็ลูกเล็ก นะครับ มันก็จะติดลูกเพิ่ม ขึ้นเรื่อยๆอันนี้ อันนี้ก็คือเป็นดอกนะครับอันเนี้ยดอกก็ครับ อันนี้ครับ เนี่ย มันจะติดดอก นี่ มันจะมีดอกอยู่เรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับนั่นครับ นี่ครับนี่ครับ ส่วนต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็เป็นดอกนะครับ ปลูกพร้อมกัน ไหนแล้วลูกโอเค อันนี้นะครับ อันนี้คือ หนึ่งลูก สองลูก แล้วก็อันนี้ลูกเล็กครับ อ๋อ อันนี้อีกลูกหนึ่ง สามลูก เนี่ยมันก็ติด มันก็ติดลูกใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ นี่ นี่